สวัสดีครับผมวันนี้อยู่นายไปดีครับเบิ่งทีมงานครับ
มาเดี๋ยวอะไร
เป็นไรป่าจัน
เจ้าทางมาให้ให้เขาทางเจ้าเลย ว่าอะไรมันอยู่ไหน
ตามพนอ
เจ้าคอยยุมองเลือกให้เจ้าอยู่มองตื้นเลย
สิได้กินป่าว่ามื่อนี้
สามคน
แผนสูงสุดคือป่าสวาย รองลงมาคือป่าคอ
เยี่ยมไรมันเขาเด้อปล่อยไปทางเลย
โอ้ไทยคลิปนะ
นี่ลงสามคนผมเนาะ
มาเสร็จมา
เย่ฮอดมือไปเล่คอยบอกเลย
สวยลูกสวยสวยไอ้
กระปูนบ่เป็นแถบ
พูดเห็นบ่
อืมปล่อยไปรวด
ไปแล้วไล่ไปแล้วครับ
สามคนสี่คน
คนนี้ไล่ไปห่วยไปเบื้องต่ำด่างเขากินด้วยแหละ
นั่นแหละ อากินง่ายแต่เฮีย
เงาเงากัด
รวยมันทรมาสัก ห้องประจำการครับ แกไกลๆน้ำ
ไปประข้อกับไปพุละ
อันเข้ามาผีเบิดอยู่แล้วล่ะป่าใหญ่นะคันไล่มันมานั่น
ไม่รู้ไม่ร้องไม่ติดดัง
รอชมครับสิได้หยังกิน สุดท้ายแล้วตำหุ่งคือเอา ไหลมาเรียบร้อย
หาเปิดเบียร์คนถูกไว้ละ ตามนี้แล้ว
<laughs> ร้อนแล้วเนาะ อืม
นี่ถ้าฝ่ามือจะถิ่มเด้อ
ไอ้นุกแล้วจะเป็นผู้ใดหน่อย
มันเดี๋ยวข้างบนต้นไหนลง
เส บ้าเอาเลยนะ
บอกว่ายังไง
มันก็เป็นยังไงวะ
ว่าอย่าง
วานยากก็ได้เฮียพุ่น
วันวันวันไงบอกเฮียเฮายัง
ว่า ปลาซิวแล้วมันไหลครับ
เนี่ยเจ้าขวดได้บอกลึกเนาะ
โอ้แดดแดดเนาะสุภากันใจเอาข้างเนาะ กิจวัตรประจำวัน <laughs> ตึกเฮีย เรื่อยๆครับนั่นได้กินอยู่ ไก่น้อยครับซอมีส่วน เข้ามามาเลาะ ย่างกินตามธรรมชาติแข็งแรงดี นี่ โชว์แล้วฮะ อืม
โอ้ สูดเขาเดี๋ยวมา
ว่าแตก
สูดในเฮียเขาเดี๋ยวมา อืมมึงหูได้มึงมามึงมาหัว วันใกล้กูปัน
อืมเอา
แต่ละคนตึกไหม
คง
ตึกยากเหรอ
แม่นป่ามันลอยเหรียญเลยแหล้วนี่มาแตกอีกครับว่า
เมื่อย
ว่าอยู่นี่
ปลาคร่อ ปลาช่อน
ตั้งไม่ใกล้น้ำเด้อพอเด้อ
กับปลานิล ได้หลายแล้วครับ กินเที่ยงเหมือนเดิม ไฟเรียบร้อย เปลี่ยนกับปลานิลครับ ต้มหอยครับตอนนี้ ต้มหอยให้ไก่ ไปไป เจ้าของน้อง <laughs> ตื่นแล้ว นอนโอ้โหไล่อูเจ็บหลังมาด้วยไล่ไหม
เป็นไล่บ่
มาตรฐานได้ไล่นี่
ได้คืออยู่บ่ จะเลี้ยอยู่บ่ ฮะ
ยังไปหาใบบักกรูดใส่หม้อไว้
นี่หาไปกูดใส่หมอ
มีบักด้วยคัก
นี่
ดึกจะสามโมงดิ
อือตุกกระสา จะน้ำง่วมหมดแล้ว
ดึกแค่ได้สามโมงเนาะ เข้าอีแล้วไอ้
หอดสามทุ่มต้องที่ได้
ตามทุ่มก็จะบ่ได้เขาว่า
เมื่อวานนี่บาทเดียวได้ปลดออก
อีปู
จัดลวด
หินแล้ว
ผ่านลวด
รุ่นแล้ว
นี่ เปียกวัดเนาะ เปียงเลยสัก ตื่นไล่แล้วกูว่า
คือเสียใจตาได้ เบิ่งเบาอยู่นี่ว่าเต็มทุกแงงล่ะป่า ป่าได้กับบาทนั่น
นอนอยู่ก็ได้ยินเว้ย
ว่าอย่างนี้เนาะ
ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่
แค่ที่อยู่ขึ้นแม่นั่งโขก โยนลงเก่าอยู่
ต้มน้ำต้มเนาะต้มบ่ ต้มเนาะ
เบิ่งไหมจนง้อมกี่ตุ่มเนาะหลัง
ยังเตือนป่าไงสิ
หืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เกลือลงไปก่อนครับพื้นฐาน ก่อนเลย ขาอ่อนอย่างดี เบิ่งป่าเฮา
ก็หนังพวกคุณ
อืม ปลาข้อได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลังปลดอยู่ครับ
ยังใส่
พอครัวเหมือนเดิม ฮะ
ยังใส่ปะ
เดี๋ยวจะมักเลย
ย่างก็ได้ทั่ว
จังหน่อยก็จะได้ไปซื้อตลาดผมแล้วป่ะ
ไม่ชื่อหรอก
เป็นแมงเลย
เอาบ่เบิดบ่
อืม เดี๋ยวจะตัวให้ไงเดี๋ยวกูเบิ่งแล้วป่า
ปลาคอ
ตอนนี้
พอดีกิน ล็อตแรกครับ
ไปเรียนได้พันหนึ่ง
เอาลงไปเลย
เรียนบ่เหลือดอกเงินใส่
ว้าวว้าวว้าว
เที่ยงคืนก็รู้เรื่อง
เจ็ดร้อยเงินเติมเน็ตเลยสามเดือน
ยังขึ้นแรงว่าเขาไอ้
รอเงินบ่
ที่ละ
รอเงินจากคุณพี่บ่
ตีห้าหกโมง
คุณพี่กำลังเสียสม สมน้ำหนาคุณมา
แต่ว่ามื้อแลงนี่มื้อแลงมีเงินเดิมพันแล้วมื้อแลงนี่แต่กว่าก็แซกนี่ไปไปซ่อมไดเดี๋ยวว่าแจกมื้อนี่
อาทิตย์ละพันบ่ นี
หาเงินไปหาเงินไปใส่เลยมื้อแลง
่ ออกกำลังกายออกกำลังกายเขาเอิน แซก
แจกแจกกี้นี่เงินเท่าไปเดิมพันค่าหัวนั้น
เออกินต้มปลาต้มเขาซะก่อน
ยังบ่บอกอยากล้างกับเตะรถเสือบ่แก๊กให้มันลง
ล็อตสอง
ป่านนี้ต้องได้กินเนื้อไปแล้ว
เอาลงไปเลย
เดี๋ยวว่าเหยียบเด้อเสียของ
รอเวลาครับ
ว่าเหยียบเอิ้นได้นี่
กำลังมีเอ่อคนไปซื้อตำปลามา พอดีต้มปลาสุกพอดีครับ ใส่มะขามปลาหนึ่งครับ ลงไปเลย นอนรอเวลาบัดของแท้
สี่พอพญา สองพอพญา
ลำไย ล้มดีเบิดมืออยู่นี่ ตำปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวที่ตัวเทพบ่
ตำเจียว เว้ยน้ำใสเนาะบ่เป็นน้ำตกบ่เป็นน้ำตกเนาะ
มันสิล้นแล้ว เทพว่าก็ได้เทพออกเลย
ไปได้ที่ป่าทิม
เดี๋ยวว่า
ยังขวางอยู่ เทลงเลย อย่างยกมายำห่อนมา จวดพี่น้องจวด
หวานเทอะ
ใครความห่อนโยกอยู่ดอก นี่ ใส่มะขามห้อง หนู ไข่ไอช่อน ใส่ด้วย
ต้มปลาคือลวกปลาอย่างนี้
อะ
จักไอ้
อืม
บ่
โอ้วันลวกปลา
ถูกแล้วอ่ะหมูห้องต้มไปแดนโดนพุ่น
น้ำใสเกิน
อืม
น้ำใสมันเป็นน้ำตก อืม นี่นี่นี่ใครมันยังยังอยู่เนี่ย เลยตึกมา ไป ตรงไหโคตาคนตึกได้ไป
เดี๋ยวอยู่แถวบ่ได้ของเขา
เอาเงี้ย
มามา
บวกเข้าไป แตกเนาะ
มามาซ่อนคุณ
ไป มาซ่อนกูนี่อาจารย์
อืม
เป่ายังโดนจ้ะ
อืม
แซ่บแซ่บ
เอาโดนหลายดิ
ตำปลา เข้าไป บวกเข้าไป อืมแซ่บ
ยิ้มยกอยู่หรอก
อย่างนอน เปิดไฟนะไม่เห็นป่ะ เออ
ปลาคอสิแบบโอ้ยคนกินปลาคอป่ะ
อันนี้
ขอบคุณครับ
บ่มักปานใดเด้ปลาคอ
บาย
มาเรียกแสงอิ่มล่ะ
เดี๋ยวกินปลากระป๋องละ
อยากกินปลากระป๋อง ไม่ชอบแต่ว่า มันไปกินบ่ใส่ปลาคอ จังกินใส่ปลาคออยู่บ่
บัวเขาบ้านสดเงิน
ปลา
ที่ดีตัว
อีดีไป อายุกูตัวหอม
ไม่กล้ากินปะบ่เบียวไหม ผม
เอาอยู่ดิ
กูลงไปตึกเอาปะเนาะจากสอง
มึงลงตึงแฮะตามตีตัวม่วงเมื่อกินปลากระป๋องนี่เว้ย
ไม่ไม่เสียเนาะ
ไอ้นุกนั่นแหละใจถอดไว้อุบาทเลย
เอาอาเกมแล้ว
บ่ตวงได้บาดเนี่ยบ่เตียงอ่ะ
บัดบ่แตกอีหลีมือนี่
พร้อมบ่มาบ่
นั่นแหละ เออที่มาตึก
บ่ฟิตวะ
เออที่มาตึกได้ มันมาว่ากันไงวันนี้ปานนี้กันไงวันนี้นะ ไอ้เหลือบางในคลิปทำไอ้ไปเลยก็ได้ มือนี่ตึกบาทได้ก็
นี่ยังหันบ่
บ่แตกมือนี่ตึกแหบ่แตกเลย
พร้อมบ่มา
ยกแก้วปวดวัน
ยกออก ยกไปก็ได้
เข้มเอาอยากเลยเข้ม
มันหน่งไหมเข้มหน่งมันต้องต่ำนะ
มันบาปมาต้องต้องเลย
มันปั๊มเสียบหลายไง
มันบานไปเลยนะ อาวันหลายอยู่ดิเอาลงหลายอยู่ ตอนห่อนแบบปัญหามันอยู่
มีคนกินมาคอแล้วปะ
ข้างนี้ก็ไม่ได้ข้าวปุ้นเนาะ
เอาใส่กันใส่กัน เรียกกันด้วยแบบ
แม่นบ่
ถ้าเกตตัวเขาจะเจ้าต่ำหลายคุกเนี่ยน้ำเป็นเจียหยาเจียยุ่ง เจ้าบัวแบง
มันก็คนกินปลากระป๋องนะมักว่ะ
มาด่างการไม่ดีเรื่องอยู่หาแหมา
อืม
ว่าเอาบางทีมึงแน่นอนดิ
โอ้ยอยากเนาะเจ้าไป
อยากยังอยากไปสบายบ่
อืม
มึงบ่คอ
แซ่บเลยอ่ะ ปลาน้องแซ่บกว่าปลามันสาดเลย
ลวกหนังท้องกับน้ำจิ้มสุกี้ก็ลองเบิ่ง
มีขายอยู่ดิ
มันจิ้ม
ปูนมากันนั่นจากเจ้าคมนะ
เจ้าผม
อีหลี
เจอกันเพื่อน
เดี๋ยวผมก็แล้ว
แต่ว่าก็ต้องมีเจียวอันอันนั้นเพื่อนหรอปะ
จะได้เกี่ยว
น้ำจิ้มเพื่อนนะมันก็หวานน้ำมันน้ำนะ
ใส่ เครื่องมันลงไปดีๆ
กินดิบเลย
ใบมะกรูด
ปานน้ำเล็กน้อย
ข่าตะไคร้ลง ลวกลงดีๆแล้วก็เอาขึ้นมาน้ำจิ้มราดเลยบัดนี้
ย่างอันนึงเห็นไหมน่ะ
ครับ มันเกินปลาตัวนั้นเนาะ
กินดีๆใส่ปลา
แห้งเกิน เขาเราขึ้นมันก็จะโดนเขาปะ
ดีมันขมไปดิ ล้างกัน
เห็นเขาเจ้าตึกโดน เห็นเขาเจ้าตึกซ้อนกันเนาะยังไง
อันนี้
เนี่ย
ปลาสบายเนี่ย
ปลาบึกปลาสวายเนี่ย
ขามถึกแล้วเนี้ยบุดีขาดหรอก
นั่น เขาตึกกันเลยเนาะตึกใส่สองหลังเลย
เจ้านี่เฮียมาเรียนมานึกว่าสิตึกแหลัดแหม
เฮ็ดหาหยัง มันไปได้บาด
บาดเห็นนั่นแหละที่
เมียนไอ้มันไปพุ่นแล้ว
จ้างก็โตใหญ่ดีนะ
โอ้ยสี่โลยังไงสามสี่โล
คนเอามาคนละถามโลที่โลหาโล มันก็ขึ้นแล้วบัด ปลาสนุกกินเนาะ
บ้วนเด้
เออเลยป่า
แต่รีดหลอดมันได้ไปบุน้ำหน่อย
ตาย มันตาย
ๆก็ไต่
มันนอกน้ำ
นอกน้ำเลย
นั่งเอาลงตัวด้วย ให้เอาลงตัว
ตัวเดียว
โอ้ยผักกูไปกินเนาะสู
ปลาลืมไปเดี๋ยวนะ เอาอีกมาครับ
โอ้หอน
พอละพอละ
วางตัว
นั่นสามโมงสี่โมงเหรอ
ไปอีกบ่
มีอาบน้ำอยู่ไอ้นกลอกไปเลย
เมียเลยอาบน้ำกัน
เรียบร้อยเดี๋ยวเขาติสาซอยกัน นี่
มันห่วงคือโล
บ่ฮ้อนเศร้าฮ้อนเดี๋ยวเจ้าก็สดแต่มันสิ้นแล้วเนาะ สดไปสดมามันเศร้าฮ้อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายแซ่บๆน้ำกัน
แม่งเอ้ยกูส่วนสายไฟ แม่มัน
เดี๋ยวครับ